สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เรื่องเล่าจากไกรลาสในคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่อง พระราหู ราหูเป็นพญาอสูรที่มี ฤทธิ์ร้ายกาจและมีความเป็นอมตะชั่วนิรันดร แต่เพียงผู้เดียวในบรรดา หมู่อสูรยักษ์และแท้ทั้งปวง ยิ่งกว่านั้นยังได้รับการเคารพบูชากราบไหว้ ของคนทั้งหลายราวกับว่าเป็นเทพ ในเทวาลัยหลายแห่งมีรูปสลักและรูปหล่อของราหูสถิตอยู่บนแท่น และมีรูปพระจันทร์เสี้ยวประดับอยู่บนศีรษะราวกับ เทวรูปของพระอิศวรผู้ทรงได้ฉายาว่า พระจันทรเสขร หรือพระผู้ทัดจันทร์เป็นปิ่นนั้นเทียว พญาอสูรร้ายเป็นบุตรของพระกัสยปะเทพบิดร กับนางสิงหิกา ฉะนั้นบางทีจึงมีผู้เรียกว่า สายหิเกยะ แปลว่าลูกของนางสิงหิกา เมื่อเกิดสงครามระหว่างทวยเทพกับเหล่าอสูรครั้งใด ราหูก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการนำทัพอสูรเข้าบุกแดนอมราวดีของพระอินทร์ทุกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะท้าววัชรินทร์ได้ ต้องถอยกลับมาทุกครั้ง การสงครามระหว่างทวยเทพกับอสูรนั้น มีชื่อว่า เทวาสุรสงครามนั้น ก็ยืดเยื้อติดต่อกันมาหลายพันหลายหมื่นปี วันหนึ่งพระสจีบดีทรงช้างเป็นเทพพาหนะท่องเที่ยวไปในท้องฟ้า ได้สวนทางกับพระทุรวาสมหาฤาษี ซึ่งได้พวงมาลัยทิพย์จากอัปสรผู้หนึ่ง และกำลังมึนเมาเพราะกลิ่นหอมของดอกไม้ทิพย์นั้น เมื่อพระทุรวาสแลเห็นท้าววัชรินทร์ผ่านมา ก็ถวายพวงมาลัยแด่ท้าวเธอเป็นของขวัญทันที พระสักกรินรับพวงมาลัยแล้ววางไว้บนกระพองแห่งช้าง กลิ่นหอมประหลาดของมาลัยทิพย์ทำให้พญาช้างเกิดความมึนเมาบ้าคลั่ง และเอางวงช้าง จับมาลัยนั้นมาขยี้ทิ้งเสียด้วยเท้า ยังความขุ่นเคืองแก่พระมหามุนีเป็นอันมาก จึงสาปแช่งให้พระอินทร์ และทวยเทพแพ้แก่อสูรตั้งแต่บัดนั้นมา นับแต่นั้นเป็นต้นมาเมื่อเกิดการสงครามกับอสูรขึ้นอีก พระอินทร์ก็พ่ายแพ้ทุกครั้ง และทวยเทพทั้งหลายก็ถูกฆ่าตายจนมีกำลังลดลงอย่างมากมาย เมื่อสิ้นปัญญาจะต่อสู้อีกต่อไป ท้าววัชรินทร์ก็พาทวยเทพที่เหลือเหาะหนีไปเฝ้าพระวิษณุเป็นเจ้าณสวรรค์ไวกูล และทูลขอความช่วยเหลือ เมื่อพระไวกูลนาถทรงทราบเรื่องแล้ว จึงแนะแก่ทวยเทพว่า ดูก่อนเทวะทั้งหลาย หนทางแก้ไขก็ยังพอมีอยู่ แต่ก็ลำบากยิ่งนัก ท่านก็มีกำลังกายกำลังใจกล้าแข็งสักเพียงใด จึงจะทำงานนี้ได้ ท่านจะทำไหวหรือ ทำอะไรพระเจ้าค่ะ ก็กวนน้ำทิพย์มากินไงเล่า พระเป็นเจ้าตรัสยิ้มยิ้ม เมื่อได้กินน้ำทิพย์แล้วก็จักไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย จะมีชีวิตยั่งยืนชั่วฟ้าดิน แต่งานนี้ไม่ใช่ของง่าย พวกท่านทำไม่ไหวหรอก จงทำดีแก่พวกอสูรเสียก่อน แล้วขอแรงอสูรช่วยกวนน้ำทิพย์จึงจะสำเร็จในที่สุด ท่านจงสัญญาแก่พวกนั้นว่า ท่านจะแบ่งน้ำทิพย์ให้กึ่งหนึ่ง มันคงเต็มใจที่จะออกแรงช่วย แต่พอได้น้ำทิพย์แล้ว เราค่อยหาทางหลีกเลี่ยงทีหลัง อย่ายอมให้มันกิน เอาเถอะ เรื่องนี้ไว้เป็นภาระของเรา เราจะจัดการกับพวกมันเอง เมื่อทวยเทพไปทำสัญญาตกลงกับอสูรเป็นผลสำเร็จแล้ว พระวิษณุเป็นเจ้าก็ตรัสสั่งให้อสูรช่วยกันยกภูเขามันทระ อันเป็นต้นกำเนิดแห่งมณีนพรัตน์มาตั้งอยู่ในท่ามกลางแห่งทะเลน้ำนมในสวรรค์ไวกูลนั้น และให้บรรดาเทพทั้งหลายช่วยกันเก็บสมุนไพรนานาชนิดจำนวนมหาศาลมาทุ่มเทลงไปในเกษียณสาคร แล้วเอาพญาวาสุกรี หรือวาสุกิ มาพันรอบเขามันทระ ต่างสายเชือกสำหรับชักโยงให้เทวดาและอสูรช่วยกันดึงไปมา ปั่นภูเขาให้หมุนติ้วเพื่อกวนน้ำนมในเกษียณสมุทรกับสมุนไพรอันทรงคุณวิเศษให้เข้าด้วยกันจักได้เป็นปัจจัยให้บังเกิดเป็นทิพยวารีในที่สุด เมื่อการดึงเชือกคือพญานาควาสุกรีเริ่มต้น เหล่าเทวดาก็หลบไปดึงทางหางพญานาคหลอกให้อสูรโง่เขลาทั้งหลายไปดึงทางหัวนาค ปั่นภูเขามันทระไปมาเป็นเวลาช้านานหลายร้อยปี พญานาควาสุกรี ซึ่งร่างกายถูกเบียดเสียดรอบภูเขาอยู่ตลอดเวลาก็ปวดแสบปวดร้อนจนหนังถลอกปอกเปิกทนไม่ไหว ต้องอ้าปากคายพิษเป็นไฟร้อนออกมาทีละน้อย ยังผลให้เหล่าอสูรร้อนรุ่มเหงื่อตกอ่อนแรงไปตามๆกัน ตรงข้ามกันกับฝ่ายทวยเทพ ที่ฉุดข้างหางของพญานาค นอกจากจะไม่โดนไอร้อนแล้ว ยังมีฝนโปรยปลายให้ชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลา ราหูเป็นผู้หนึ่งที่ต้องออกแรงฉุดทางหัวนาค ความเหน็ดเหนื่อยและความร้อนรุ่มอยู่ตลอดเวลา เหมือนตกนรกทั้งเป็น ทำให้ราหูต้องอดทนอย่างแสนสาหัส และเลิกล้มเสียกลางคันก็นึกเสียดาย เพราะไหนๆก็สู้ทนมาตั้งหลายร้อยปีแล้ว ความหวังใกล้จะสำเร็จผล เมื่อได้น้ำทิพย์แล้วค่อยคิดบัญชีกับเทวดาผู้มากด้วยกลโกงทีหลังดีกว่า ราหูจึงเป็นอสูรผู้เดียวที่มุ่งมั่นในใจอยู่ตลอดเวลาว่าจะต้องเป็นอมรให้ได้ และเมื่อถึงเวลานั้นแล้วจะคิดการใหญ่ต่อไป บางทีการยึดอำนาจเข้าปกครองสามโลกก็คงจะไม่เป็นความฝันเหมือนแต่ก่อน อย่างไรก็ดี ผู้ที่เดือดร้อนที่สุดและต้องเจ็บปวดแสนสาหัสยิ่งกว่าอสูรทั้งหลายก็ยังคงมีอยู่ พญานาควาสุกรีนั้นทนทุกข์ทรมานยิ่งกว่าใครทั้งหมด ร่างที่ผูกพันอยู่ด้วยกับเขามันทระอันหมุนติ้วดั่งลูกข่างนั้นชอกช้ำสะบักสะบอมเหลือประมาณ เมื่อการเวลาล่วงไปได้พันปี ไม่อาจจะทนทานต่อไปได้อีก พญานาคผู้มีร่างใหญ่มหึมาก็พ่นพิษร้ายเป็นไฟกรดออกมา ควันพิษมหาศาลอันพุ่งออกมาไม่ขาดระยะนั้น มีลักษณะดั่งภูเขาไฟระเบิด มืดคลุ้มไปทั่วทั้งจักรวาล และความร้อนแรงสุดประมาณนั้นก็แผดเผาจะทำลาย สวรรค์และโลกให้พินาศย่อยยับเป็นภัสมธุลีลง ทวยเทพและอสูรเห็นดังนั้น ก็ตกใจลนลานแตกตื่นหนีเอาชีวิตรอด แต่ก็สิ้นหนทางไป เพราะควันพิษนั้นปกคลุมมืดมิดไปทุกหนทุกแห่ง ทันใดนั้นเอง พระอิศวรมหาเทพก็เสด็จมาปรากฏพระองค์ณที่นั้น และด้วยพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกและชีวิตทั้งหลายในพิภพ พระผู้เป็นเจ้าก็ตัดสินพระทัย อ้าพระโอษฐ์ออกดูดกลืนพิษร้ายเข้าสู่พระกายทันที ก่อนที่โลกและสวรรค์จะแตกทำลาย ไฟกดอันเป็นพิษร้ายแรงก็เผาผลาญพระศอจนไหม้เกรียมเป็นสีดำดั่งนิล พระเป็นเจ้าจึงได้พระนามใหม่ว่าพระนิลกัน ผู้มีคอสีดำหรือสีน้ำเงินคล้ำ และพระนามนี้กลายเป็นชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เพียงแต่ จะติดอยู่ในริมฝีปากของมนุษย์และทวยเทพทั้งมวล แต่ก็ยังจารึกตราตรึงอยู่ในหัวใจของทุกชีวิต ทุกผู้ทุกนามตลอดไป เพราะนามนี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักอันสูงสุด ความรักที่ อดทนต่อความ เจ็บปวดแสนสาหัส เพราะการเสียสละอย่างใหญ่หลวง และถึงกระนั้นก็ไม่เคยเรียกร้องขอความเห็นใจจากใคร และไม่ทวงบุญคุณ ทันใดที่ความมืดมิดผ่านพ้นไป และดวงสุริยะ แผ่รังสีเจิดจ้าในท้องฟ้า ทะเลน้ำนมอันปั่นป่วนมานานนับพันปีก็หยุดนิ่งสงบ ในความสงบนิ่งอันเป็นที่สุดแห่งความบากบั่นพยายาม และเป็นการยุติความเหนื่อยยากที่ทรมานมาช้านานนี้เอง ของวิเศษสุด 14 อย่างก็ทยอยกันผุดขึ้นมาจากเกษียรสาครตามลำดับ มีดวงจันทร์ ดวงแก้วเกาสดุกะ พระแม่ลักษมีเทวี นางวารุณีเทวีแห่งเล่า ช้างไอราวัณ ม้าอุจชัยสรบ ต้นปาริชาติและอื่นๆ รวมทั้งคณานางอัปสรผู้งามเลิศอีก 35 ล้านตน เมื่อถึงลำดับสุดท้ายแล้ว ทันวันตรี แพทย์สวรรค์ก็ผุดขึ้นมาพร้อมกับทูลหม้อน้ำทิพย์ไว้ ค่อยประคองวางบนแท่นบัวทองอันงามวิจิตร ที่สถิตอยู่บนฝั่งเกษียรสมุทร ขณะนั้นทวยเทพและอสูรกำลังวุ่นวายยื้อแย่งของวิเศษและฉุดนางอัปสรไปเชยชม ไม่มีใครทันสังเกต อสุรินทราหูผู้มีใจอัน มุ่งมั่นหมายในน้ำทิพย์เพียงอย่างเดียวไม่สนใจในสิ่งใดๆทั้งสิ้น ก็ลอบเข้าไปหยิบหม้อน้ำทิพย์ แล้วหลบหายลงสู่พิภพบาดาลทันที การกระทำของพญาอสูรร้ายหาได้รอดพ้นสายพระเนตรของพระวิษณุเป็นเจ้าไม่ พระองค์รีบแปลงกายเป็นนางงามออกติดตามไปในทันที ด้วยความงามอันจับจิตและมหามนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็นเจ้าทำให้ราหูเกิดความเคลิบเคลิ้มเหมือนถูกสะกด จ้องมองดูนางด้วยความหลงไหล เมื่อเห็นพญายักษ์เผลอ พระวิษณุนางแปลงก็รีบฉวย หม้อน้ำทิพย์พากลับมายังฝั่งเกษียรสาครตามเดิม และพระเป็นเจ้าก็ประกาศให้ทวยเทพทั้งหลายมากินน้ำทิพย์โดยทั่วกัน ในขณะที่นางอัปสรพากันล่อบรรดาอสูรไปเสียอีกทางหนึ่ง ราหูได้สติเมื่อนางแปลงจากไปแล้ว แสนเสียดายน้ำทิพย์ที่ตกมาถึงมือแล้ว กลับเสียทีถูกชิงเอาไปได้ ด้วยความแค้นและเสียใจพญายักษ์ร้ายรีบออกติดตามทันที มาถึงสวรรค์ไวกูลเห็นทวยเทพกำลัง ตักตวงน้ำทิพย์ดื่มกินกันวุ่นวาย พญาอสูรก็ร่ายเวทมนต์แปลงเป็น พราหมณ์ชราเข้าไปขอแบ่งน้ำทิพย์บ้าง เทพทั้งหลายเห็นเป็นพราหมณ์ก็ไม่ระแวง ตักน้ำทิพย์ส่งให้ด้วยใจยินดี พราหมณ์แปลงก็ได้ดื่ม อมฤต รสซาบซ่านทั่วสรีระกาย หายเหนื่อยเมื่อยล้ามีเรี่ยวแรงอุดมสมบูรณ์ กลายสภาวะเป็นทิพยบุคคลไปทันที ฝ่ายพระจันทร์และพระอาทิตย์ลอยอยู่ในที่สูง และเห็นการแปลงร่างของพญาราหูโดยตลอด ก็รีบกราบทูลพระวิษณุให้ทรงทราบทันที พระเป็นเจ้าจึงขว้างจักรชื่อสุทัศนะอันเป็น เทพศาสตรามีฤทธิ์ร้ายกาจไปตัดร่างราหูขาดเป็นสองท่อน ในขณะที่กำลังสารวนดื่มน้ำทิพย์อยู่ เลือดของราหูหยดลงบนพื้นแดงฉาน แต่พญายักษ์หาได้สิ้นชีวิตไม่ เพราะกลายเป็นอมรไปแล้ว ขณะเดียวกันน้ำทิพย์ก็กลืนเข้าไปสู่บางส่วน ก็หยดลงบนพื้นด้วย หยดเลือดนั้นก็กลายเป็นหอมแดง และหยดน้ำทิพย์กลายเป็นหอมขาว พระวิษณุเป็นเจ้าจึงมีเทวประกาศสิทธิ์แก่ ธันวันตรีแพทย์สวรรค์ว่า ธันวันตรีเจ้าจงจดไว้ในคัมภีร์อายุรศาสตร์คัมภีร์แพทย์ ของเจ้าเพื่อสั่งสอนมนุษย์สืบไปภายหน้าว่า หอมแดงนั้นเป็นโทษเพราะมีกำเนิดจากโลหิตของอสุรินทรราหู ผู้ใดบริโภคหอมแดงจะมีโรคภัยเบียดเบียนหาคุณประโยชน์มิได้ แต่ผู้ใดบริโภคหอมขาวจะมีพลานามัยอันสมบูรณ์จะปราศจากโรคาพาล และชีวิตจะยืนนานเพราะหอมขาวนั้นเกิดมาจากอมฤตรสอันทรงคุณวิเศษหาสิ่งใดเสมอเหมือนมิได้ตรัสแล้วพระเป็นเจ้าก็มอบหม้อน้ำทิพย์ที่ยังมีเหลืออยู่ให้กับพระอินทร์รับไปเก็บไว้ในสวรรค์มิให้ผู้ใดมีโอกาสแตะต้องอีก เสร็จภารกิจอันวุ่นวายนับพันปีแล้วพระเป็นเจ้าก็เอนพระองค์ลงไสยาสน์เหนือทิพยอาสน์อันแวดล้อมไปด้วยวงขนดแห่งพญานาคราชเสสะแห่งเกษียรสาคร มีพระภัทราลักษมีนั่งเฝ้าอยู่แทบปลายพระบาท ปรนนิบัติพัดวีด้วยความรักและภักดี พระเป็นเจ้าทอดพระเนตรดูนางด้วยความชื่นชม และ พระเนตรอันเรียวยาวปานกลีบ นิโลบลก็ค่อยหรี่ลงทีละน้อยจนปิดสนิท เป็นการแสดงว่าได้เข้าสู่มหานิทราอันยาวนานอีกครั้งหนึ่ง และก็คงจะอีกนานนับหมื่นนับแสนปีกว่าจะบรรทมตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่ออธรรมเข้าครอบงำโลกและพระเป็นเจ้าจะต้องทรงปราบปรามให้สิ้นไป พระเป็นเจ้าได้เข้าสู่ภาวะ นารายณ์บรรทมสินไปแล้ว โลกและสวรรค์ก็อยู่ในความสงบร่มเย็นเช่นเดิมแล้ว แต่ไฟแค้นของอสุรินทราหู ยังลุกโพลงอยู่ ความแค้นแสนสาหัสที่ร่างกายถูกตัดเป็นสองท่อน ท่อนบนเรียกว่าราหู ท่อนล่างเรียกว่าพระเกศ เป็นเพราะความปากบอนของพระอาทิตย์และพระจันทร์ที่กราบทูลพระเป็นเจ้าให้ทราบโดยแท้ ก็การขอน้ำ ทิพย์นั้นเป็นความผิดไฉน ราหูมีสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนแบ่งตามสัญญาหาได้เป็นอาชญากรรมแต่ประการใดไม่ พระอาทิตย์และพระจันทร์จะต้องชดใช้บาปกรรมของตนด้วยการถูกลงโทษเสียบ้าง จึงจะยุติธรรมและสาสมด้วยเหตุนี้ พญายักษ์จึงคอยหาโอกาสจับสุริยเทพและจันทรเทพมากลืนกินเสียด้วยความพยาบาทแต่พระอาทิตย์และพระจันทร์ก็หลุดล่วงพ้นไปได้ช่วงเวลาไม่นานนัก เพราะ ราหูมีกายเพียงครึ่งท่อน เทพทั้งสองจึงหลุดไปได้การจองเวรของ อสุรินทรราหูทำให้เกิดสุริยคราสและจันทรคราสเรื่อยมา พระจันทร์นั้นอยู่ใกล้หน่อยจึงถูกจับกินบ่อยครั้งแต่พระอาทิตย์นั้นอยู่สูงกว่าราหูถึงหมื่นโยชน์ จับลำบากนานๆจึงจะได้มีโอกาสกลืนกินสักครั้ง สุริยคราสจึงนานๆเกิดครั้งหนึ่งต่างกับจันทรคราสซึ่งเกิดขึ้นได้บ่อยๆราหูมิได้ก่อการกำเริบเสบสารคิดทำสงครามแย่งสวรรค์จากเทวดาเหมือนดังที่ได้ตั้งปฏิฐานไว้แต่เดิม เพราะร่างกายของตนเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นแต่ราหูก็เป็นทิพยบุคคล มีสภาพเหมือนเทพไปแล้วพระธาดาพรหมจึง ประทานเกียรติยศให้กับราหูได้เป็นสมาชิกของเทวสภาด้วยผู้หนึ่ง นับว่าเป็นอสูรพิเศษสุดแต่เพียงผู้เดียวที่ได้รับเกียรติสูงส่งนี้ และเป็น อสุระผู้เดียวอีกเช่นกัน ที่มีรูปบูชาอยู่ในเทวาลัยร่วมกับ เทวรูปอื่นๆจบลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องพระราหู ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ